ไอ้นี่ให้ไงที่ตัด
ไม่เหมือนทำสารคดีสามสามศูนย์หนึ่ง
ทำแก้วไว้ให้นี่เปล่าเหมียวเปล่าเอาเป็นแก้วเหมียวแจกเปล่า
ลูกค้าให้เสื้อนี่พี่เมย์ใส่พอดีทุกตัวเลย
ไม่
<laughs> อ่ะพี่เมย์ลูกค้าให้มาใส่พอดีทุกตัวเลยเนาะ
เหมือนกับสารคดี
<laughs> มาแล้วพี่ Original Short นะคะ กางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงป้ายจิงโจ้
อีก
มาแค่เก้าลูกเท่านั้น ดูมือนะพี่ดูมือนะเก้าลูกของของมาแค่เก้าใครจะเอารีบเอา
ไม่สวย
รวมชายหญิงนะคะ Original Short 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 มันจะออกเวทปอยเยอะพี่ป้ายเนี้ย
เออ เออที่เฮียเข้าอยู่ด้วยที่เห็นเฮียเข้าอยู่ด้วย เออ
แต่ว่าเจ้นี่ไงปวดแขนเนี่ยยกกางเกงไม่ไหว ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเอาเสื้อ
เท่าไหร่ครับ
สามพันห้าครับ สามพันห้าครับ งานสะอาดลูกค้าป้ายเนี้ย
ไหน
ถ้าเป็นเป็นรุ่นสามพันห้าจะแบบงานค่อนข้างสะอาด
อืม ไหนไหนถึงจะสวย
ใครรอป้ายจิงโจ้มาเลยค่ะ ตู้ลงตรงนี้นะ เพิ่งลงของ เนี่ยไล่เปิดรีวิวงานลงใหม่ให้ทั้งนั้นเลยพี่วันอาทิตย์ ใครอยู่ใครเห็นไลฟ์รีบสั่งเลยนะ ชอบความแบบ ใหม่สะอาดแล้วทรงเวทปอยอะค่ะ ทรงแบบสามส่วนเวทปอยเยอะอะป้ายนี้ อนุญาตเรียงผ้าแป๊บ งานสะอาดนะคะ ป้ายนี้อย่างที่หนูบอกเลยนะ มันจะออกทรงเวทปอยเยอะ แล้วก็ไซส์กำลังดี ไซส์กำลังดีค่ะ เป็นรวมชายหญิงนะคะ
อืม
จะโชว์ลูกค้า เข้ามากันแล้ว มามา อึบ นี่นะ คุณพี่นะ ใครรองานป้ายจิงโจ้นะคะ กางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงนะคะพี่
โอ้ ปักตรงนี้เลย
งาน ลงใหม่เนี่ยพี่ทรงเวทปอยเห็นไหม วอลคอมนะตัวนี้ ป้ายนี้นะคะจะออกทรงเวทปอยเยอะ แก๊ปค่ะ ทรงเวทปอยเยอะแล้วก็ไซส์จะไม่ใหญ่กำลังดี
แก๊ป
แก๊ปค่ะ งานสะอาดค่ะ
โคลัมเบีย
ตัวนี้โคลัมเบีย งานสะอาดนะคะ รีวาย
ไม่มี
ไซส์ดี แล้วก็มาน้อยมากๆนะคะ หนึ่งล็อตมาไม่ถึงสิบลูกเลยลูกค้า ใครรออยู่รีบสั่งนะคะ ใครจะเอาสองลูกสามลูกสั่งเลยนะ เพราะว่ารอของนานนะคะ ป้ายนี้ นี่ ว้าว under ผ้าสเวตเตอร์ค่ะตัวนี้ เป็นรวมผ้าค่ะพี่เนี่ย ทรงเวทพอยต์นะคะ เฮ้ย อันนี้ทรงของน้อง น่ารัก น้องผู้หญิง เนี่ยพี่เห็นไหมหนูบอกแล้วมันจะออกทรงเวทพอยต์แบบนี้เยอะนะคะ จากสถิติที่หนูเปิดรีวิวมานั้น เห็นไหม พยายามจะเทียบให้ดูว่าเนี่ยประมาณนี้นะคะ
ยู
โอ้ มียูนิด้วย ยูนิ ยูนิ เนี่ยค่ะ
มีบานาน่า
อืม สวยค่ะ ใครรับรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะ
อืม
ผ้าสเวตเตอร์ ใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลย นี่เห็นไหมหนูบอกแล้วออกผ้าเวทพอยต์แล้วออกไม่ได้ไซส์ใหญ่ด้วย พี่หนูเอวสามสิบสองเห็นไหมเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้เอวหนูเลยเห็นปะ <laughs> อ้าวไหนบอกไซส์ S ใช่ไหม ขึ้นแล้วพี่ เออวันนั้นไซส์ S วันนี้ เอ็กซ์ แอล <laughs> หยอกหน้าหยอกอะ เนี่ยเห็นไหมว่าไซส์กำลังดี งานดี งานสะอาดเนี่ยค่ะ โชว์ให้ดูได้เลยเห็นไหม เอาวางเลยค่ะ เนี่ย ไซส์กำลังดี ไซส์ไม่โอเวอร์นะจ๊ะ
แต่นี้ก็พอ
ผ้าสเวตเตอร์เนี่ย หนึ่งกระสอบใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ว่าออกเวทพอยต์เยอะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยหนูบอก แล้ว ตั้งแต่สถิติที่หนูเปิดนะพี่นะ เนี่ย ผ้าเวทพอยต์ ใครรับมาเลยจ้า ใครรับ ใครรอ ใครรอ แต่รอนานอ่ะพี่ลูกค้าหนูอะที่สั่งประจำประจำนะ รอจนแบบ รอจนท้ออะ <laughs> มาหรือยัง มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ใครเห็นไลฟ์ก็ทักเลยนะ มาน้อยนะคะ มาแค่เก้าลูกเด้อ นี่เวทพอยต์ ผ้าดีคุณพี่ผ้าดีนะคะ แล้วก็งานสะอาดเลย รุ่นนี้งานสะอาดนะคะ เปื้อนเสียน้อยมากนะคะ อืมหล่อเท่ หล่อเท่ สามพันห้าค่ะพี่ สามพันห้าค่ะ ป้ายนี้ สามพันห้าค่ะ โอ้ ว้าว ผ้าสเวตเตอร์ big logo ค่ะ โอ้พี่กลัวใครไม่รู้ว่า ใส่ big logo นะ นี่ เท่าแขน ใครรับมาจ้า รีวิวว่างอยู่ตอนนี้ ได้ทุกตัวกระสอบรีวิวพี่ ใครชอบรับเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม งานดีค่ะ เอวสูง
อืมห้า
ทรงช่าง
ห้าห้ากระเป๋า
ทรงห้ากระเป๋าค่ะ ใส่สบายคุณพี่ผ้าดีเนื้อผ้าดีนะคะ เฮ้ย รู้สิสิ เนี่ย เห็นไหมทรงประมาณนี้เลยค่ะ อืมผ้าเวสพอยต์อีกแล้วค่ะ ของลงใหม่นะคะ ลงใหม่ๆเลยค่ะ เพิ่งลงเสร็จ เมื่อตอน สิบเอ็ดโมงนี่เองนะคะ เที่ยงก็รีวิว ไล่รีวิวให้เลยนี่ เฮ้ย ไซส์ดีมากเลยพี่ ใครที่ไม่ได้ชอบงานไซส์ใหญ่นะ ป้ายนี้ไซส์แบบดี
มีที่
อืม เนี่ยเห็นไหมหนูบอกแล้วมันจะออกทรงแบบนี้เยอะนะคะ จากสถิติที่หนูรีวิวบ่อยๆ เนี่ย สีส้มผ้าสเวตเตอร์ อุ้ย <laughs> เหมียวดูกล้องข้างบนดิ เบี้ยวหรือเปล่า
เดียว
ผ้าสเวตเตอร์
ไม่มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนรับ
รับค่ะพี่ รับ ตัวนี้รับ
เออ
เดินยังไงเนี่ย
ร้องเพลง
เดินไปร้องเพลงไปก็เลยไม่มองเลยใช่ไหม
เออเมื่อกี้เรียบร้อยกู
<laughs> สวยค่ะ ลูกค้าสวยนะ วอลคอม วอลคอม รับ รับพี่อะไรนี่ อ๋อ โอเค คุณพี่ลูกค้าประจำ ขอบคุณค่ะ ทักแชทเลย คุณพี่
เออ
แบบนี้ ทักแชทแจ้งไว้ในแชทเลยนะ เดี๋ยวน้องแอดมินไปแจ้งยอดนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ รับอย่างเดียวเหรอคะพี่เอาเพิ่มไหม รุ่นนี้รอของเดือนกว่าถึงสองเดือนคุณพี่ แล้วมาทีละไม่ถึงสิบลูกอันนี้มาแค่เก้า นี่มาแค่เก้าลูกนะคะ ใครจะซื้อเก็บไว้ซื้อได้เลย คุณพี่ มาน้อยมาก อุ้ยไนกี้นะนี่ มีไนกี้มีอาดิดาสนะ เห็นแบบเนี้ยสองตัว ไนกี้กับอาดิดาส ว้าวผ้าสเวตเตอร์ค่ะ เนี่ยพี่ มันเป็นกางเกงที่ใส่สบายมากๆเลยนะ
这个不特别，但这个有机会，
เห็นไหมหนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลยพี่นี่ผ้าสเวตเตอร์
这啥子？
นี่ค่ะ ทรงเวทพอยต์ นี่
嗯。
เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยผ้าเวทพอยต์ จำนวนตัวค่อนข้างเยอะอยู่เลยเฮอเล่นะคะตัวนี้ มาอีกแล้วผ้าสเวตเตอร์ชอบอ่ะ ผ้านิ่มใส่สบายพี่ นี่โคลัมเบียนะตัวนี้ เวทพอยต์ เวทพอยต์ค่ะ เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าส่วนมากนะ เวทพอยต์เยอะ ไม่มีคาโก้นะรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยจะไม่ไม่ติดคาโก้ จะติดจะเป็นเวทพอยต์
มีบ้าง
ตัวหนึ่ง ได้คาโก้มาตัวหนึ่ง <laughs> หนึ่งตัว แต่ถ้าใครอยากได้คาโก้ล้วนน่ะทักได้ เนี่ยคุณพี่เห็นไหมผ้าเวทพอยต์เนี่ย
เสร็จแล้วเบล
เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้ว
<laughs> ได้ไหมน้อง สามพันห้านะคะ งานรุ่นนี้ผ้าสะอาดค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นผ้าลินินแน่เลย ตัวนี้ จริงด้วยพี่ ตัวนี้ลินินร้อย ผ้าลินินร้อยครับ ตัวนี้ ผ้าลินินขายได้ราคาเด้อ ได้ไหมเหมียว เอาให้น้อง มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแคปนะลูกค้า แคปไว้แล้วพอ จะสั่งนะ ก็จะได้ส่งมาให้หนูถูกเบสอันนี้ออกเลยเบสอันนี้ออกเลยพอ ใช้แค่เป็นแถวพอ ใช้แค่ในแถวพอ โอเค ค่ะ กางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงนะคะ Original Short ป้ายจิงโจ้นะคะ พี สามพันห้าร้อย บาทงานสวยๆ ลงใหม่ๆ ใครรออยู่แคปสั่งได้เลยค่ะ